สวัสดีครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์นะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชิจากบริษัทกวงไทยมอเตอร์เซลสาขาบางนาตราดกม 13 ครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอโปรโมชั่น สุดพิเศษในรุ่น triton 4 ประตูยกสูงนะครับ ตัว All New ของเราเลยนะครับ ปี 2024 นะฮะราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 938,000 บาท กับโปรโมชั่นสุดพิเศษเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูโปรโมชั่นในส่วนของการตกแต่งคันนี้เนี่ยคันที่ผมชี้อยู่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิปของผมต่อๆไป และไม่พลาดข่าวสารโปรโมชั่นดีๆ จากช่องผมนั่นเองนะฮะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างไปกันครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์ตกแต่งกับรถยนต์มิตซูบิชิ triton คันนี้นะครับ เรามารู้จักกับเจ้าตัว triton คันนี้กันก่อน รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power 2.4 ให้แรงม้าอยู่ที่ 184 แรงม้านะครับ และช่วงล่างบอกเลยว่านุ่ม หนึบมากๆนะครับ เหมือนแบบขับรถเก๋งแต่เราได้กระบะนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่ง body ของเขาเนี่ยใหญ่มากเห็นไหมครับ ไม่พอนะ เรายังจัดโปรโมชั่นในส่วนของพวกล้อแม็กซุ้มล้อ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ให้ลูกค้าฟรีด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมพูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านี่ผมบอกเลยว่าใส่สเกิร์ตด้านหน้า แบบนี้เลยนะครับ ให้รถมันดูแบบ มีความบึกบึนแล้วก็มีความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัว Dynamic Shield ตัวนี้นี่สีดำตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้นะครับ สีดำตรงนี้นะฮะจากเดิมๆเนี่ยเป็นโครเมียม ผมก็ทำการครอบให้มันเป็นสีดำแล้วก็ไฟ Daytime Running Light ด้านบนตรงนี้ นี่นะครับ ผมก็ ใส่คิ้วนะครับ คิ้วตัวครอบให้มันดูแบบดุมากขึ้นนะฮะแล้วก็กระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะฮะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับเราก็ติดโลโก้คำว่า Mitsubishi เป็นโครเมียมเพื่อให้มันตัดให้รถมันด้านหน้าดูเด่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ด้านข้างตัวรถ นี่ดูด้านข้างตัวรถเราใส่ตัวซุ้มล้อนะฮะแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กนี่แบบนี้เลยนะครับล้อแม็กเราเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง AT ที่มันเป็นยางออฟโรดนั่นเองนะครับ ขนาดยางก็อยู่ที่ 265 60 R18 นะครับ เป็นยางขนาด 18 นิ้ว แล้วก็ในส่วนของตัวประตู เราก็ติดกาบข้างประตูให้รถมันดูใหญ่มากขึ้น ให้รถมันดูมีมิติมากขึ้นนั่นเอง ด้านบนนะครับมีราวหลังคา ติดตั้งให้นะครับแล้วก็มีกันสาดติดฟิล์มให้ตัวมือจับนะครับทำเป็นสีดำแล้วก็มีเบ้ารองมือเปิดให้ หูกระจกทั้งสองข้างทำเป็นสีดำแบบนี้นะครับ รถคันนี้เป็นสีเทานะแต่งแบบนี้ดูสวยมากๆนะครับแต่คันนี้นะฮะลูกค้าไม่ได้ติดตั้งในส่วนของ ตัว roll bar นะครับลูกค้าสามารถ ติดตั้ง roll bar ได้นะครับเป็นโปรโมชั่นที่เราแถมให้เหมือนกันนะครับจะติดหรือไม่ติดก็ได้นั่นเอง เรามาดูในส่วนของตัวท้ายกระบะนะฮะ ท้ายกระบะก็จะมีตัวซุ้มล้อ เหมือนกับด้านหน้านะครับแล้วก็ไฟท้ายนี่ตรงนี้เราก็ทำการครอบแล้วก็ตัวมือจับประตูด้านหลังตรงนี้ ทำเป็นสีดำเหมือนกันนะครับรุ่นนี้มีตัวกล้อง360องศาแล้วก็มี กล้องหน้ากล้องหลังให้นะครับ เรามาดูด้านซ้ายนิดนึงด้านซ้ายเราก็มีตัวครอบฝาถังน้ำมันให้ แบบนี้นะครับนี่ตัวครอบฝาถังน้ำมันเราติดตั้งให้แล้วก็มือจับต่างๆนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อต้นคลิปนะฮะแล้วก็ตัวบันไดเหยียบตรงนี้เราจะทำเป็นสีดำหรือว่าเราจะถอดเป็น ของบันไดเหล็กก็ได้นะครับเดี๋ยวนะครับนี่เดี๋ยวดูความใหญ่ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษด้วยมีส่วนลดให้ด้วยแล้วก็ตกแต่งอุปกรณ์ให้แบบนี้แบบฟรีๆเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจสามารถ add link LINE ด้านล่างคลิปนี้มาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าว่า ในรุ่นของตัว prime เนี่ย ภายในห้องโดยสารเป็นแบบไหนนะครับครับในรุ่น Prime เนี่ยต้องบอกเลยว่าออกแบบมาสวยงามมาก ดูในส่วนของตัวพวงมาลัยพวงมาลัยออกเป็นแนวสปอร์ตแล้วนะครับเป็นแบบ multifunction นะฮะมีระบบควบคุมเครื่องเสียงมีรับสายวางสายนะครับเดี๋ยวดูมาตรวัด นี่หน้าปัดเรือนไมล์ คือแบบดูดีมากนะครับมีแบบ นี่ฮะถ้าผมเวลาผมกดเนี่ย หน้าจอจะเป็น iMID นะครับเป็นการตั้งค่าของตัวรถต่างๆนะครับแล้วก็ แดชบอร์ดด้านหน้านะครับระบบเครื่องเสียงนะครับเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด9นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เป็นแบบ ดิจิตอลแล้วนะครับ นี่ฮะ มี auto มีโหมดมีแมคคูต่างๆมีระบบเปิดปิดนะครับด้านล่างก็จะมีพวก เสียบ USB ต่างๆแล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะครับแล้วก็ปุ่มกด Start Stop ตรงนี้นะครับอยู่บริเวณตัวคอนโซลแล้วนะครับรุ่นนี้เป็นระบบกดปุ่ม Start นะครับแล้วก็ แดชบอร์ดด้านหน้านะครับจัดแต่งสวยงาม เบาะนะฮะเบาะเป็นเบาะหนังนะครับแต่ยังไม่ใช่ตัวปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่ผมแถมให้ลูกค้าก็จะมีตัวกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับภายในห้องโดยสารก็จะดูหรูประมาณนี้เลยหากลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่น Mitsubishi Triton 4 ประตูยกสูงคันที่ผมรีวิวอยู่นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่า กดที่ link LINE ด้านล่างคลิปนี้มาได้เลยนะครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ยินดีให้บริการนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเรามีโปรโมชั่นส่งมอบรถนอกสถานที่นะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไร เรามีบริการส่งรถให้ฟรีเลยนะครับเซ็นสัญญาฟรีนะครับ เพียงลูกค้าโอนจองเข้าบริษัทนะครับ ทุกอย่างจะจบนะฮะและก็โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลย มีแค่ช่องมิตซูไทยแลนด์ช่องเดียวเท่านั้นที่จะมีส่วนลดดอกเบี้ย แล้วก็ของแต่งเต็มแบบนี้ที่ผมกำลังรีวิวอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ก็ขออนุญาตลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอตัวนำรถคันนี้ไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ